ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ພາບບັນยากาศของมื้อวันจันทร์ที่ยี่สิบมิถุนาสองพันยี่สิบสอง มื้อนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ สาม ของเดือนมิถุนากันแล้วเนาะต่อเนื่องจากนับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาสองพันยี่สิบสอง เนาะจนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็คือดังที่ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ได้ข่าวมาว่าสปปลาวเฮาเจอช่วงวิกฤตทั้งอัตราเงินเฟ้อและก็ทั้งขาดน้ำมันจำหน่ายภายในประเทศเนาะเนื่องจากว่าเฮาขาดแคลนในเรื่องของอัตรานั่นเองเนาะอัตราเงิน และมาฮอดมื้อวันที่ สิบห้า มิถุนาที่ผ่านมาเนาะอยู่ที่กองประชุมสภาแห่งชาติชุดที่เก้าเนาะเพิ่นได้มีการมติ สินเชื่อเพื่อซื้อน้ำมันตอบสนองภายในประเทศจำนวน สองร้อย ล้านลิตร และเพิ่นให้คำและเพิ่นให้คำว่าวันที่สามมิถุนายนนี้เป็นต้นไปเนาะทั่วประเทศจะมีน้ำมันให้สมใช้กับประชาชนนี่สมใช้อย่างเพียงพอเนาะ
มื้อนี้พอได้ตกลงร่วมกับบริษัทที่รับผิดชอบ หมายความนับแต่วันจันทร์เป็นต้นไปแล้วจะมีน้ำมันสนองเพียงพอในขอบเขตทั่วประเทศ เนาะรัฐบาลได้ตกลงเปิดหนังสือสินเชื่อให้บริษัทน้ำมันเชื้อไฟลาวในจำนวน สองร้อย ล้านลิตร เพื่อสนองในเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด ให้เพียงพอเนาะขอรับประกันนับแต่วันจันทร์เป็นต้นไป จะมีน้ำมันใส่เพียงพอ ในขอบเขตทั่วประเทศ อันนี้ขอ เออ ขอยืนยันนั่นแหละต่อสมาชิกสภาแห่งชาติว่ารัฐบาลก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าเบิดเช้าเมื่อเช้านี่เนาะประชุมปรึกษาหารือกัน มาที่สองนี้ทางรัฐบาล ก็เลยค้นคว้าช่วย ในเมื่อค่าครองชีพมันสูงโดยเฉพาะเฮ็ดจะได้ให้ราคาน้ำมันนี่ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ ที่พอสามารถดุลเลียงได้ระหว่างการเพิ่มขึ้นของราคาในตลาดโลกกับ นโยบายภายในของเรา ดังนั้น รัฐบาลก็เลยเสนอต่อคณะประจำสภาแห่งชาติถึงสองครั้ง เพื่อปรับ อัตราอากรสมใส่ลงหมายความยกเว้นการปฏิบัติบางมาตราของกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายอากรสมใส่เนาะ ดังนั้นปรับเทื่อทมิตรเนี่ยมันปรับจากอากรอสังธรรมดานี่จาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ กระส่วนปรับจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก็บ่สามารถ อันรัดสมได้เนื่องจากว่าอัตราแลกเปลี่ยนของเฮามันเน่งอันนั้นรัฐบาลจะได้เสนอต่อคณะประจำสภาแห่งชาติเทื่อที่สองอีก ปรับจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอสังธรรมดามาเป็นศูนย์หมายความว่าดุลรัฐบาลจะบริหารอยู่ระหว่างศูนย์หา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะตามการเนื่องตี กระส่วนจาก ศูนย์หา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ดังนั้น จึงไล่ออกมาให้เห็นว่า ถ้าหากเสีย ภาษีอากรตามอัตราปกติเนาะน้ำมันในปัจจุบันน้ำมันของโครงสร้างมื้อนี้นี่นะเนาะ จะตกอยู่ ยี่สิบหกพันสามร้อย กีบเฉพาะแอดซังธรรมดา น้ำมันกระส่วนจะตกอยู่ ประมาณ ยี่สิบห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กีบถ้าไล่ตามอัตราเต็ม แต่รัฐบาลได้ค้นคว้านโยบายมากว่าพวกเขาบ่ได้เอาเงินให้แต่ให้นโยบายด้วย ลดอัตราก่อนใส่ลงมาเอาก่อนอัตราลง ถ้าเฮาปัจจุบันรัฐบาลตกลง อัตสร้างธรรมดานี่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และกระทรวงนี่จาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งรัฐจะได้ช่วยให้แก่พนักงานทหารตำรวจพ่อแม่ประชาชนนะมากว่า ลดราคาจากราคาสัก หกพัน สัก ห้าพัน นี่นะ มาอยู่ในระดับ สิบเอ็ด และ สามพัน นี่รัฐจะช่วยอยู่ แอดสั่งธรรมดา สี่พันเก้าร้อย กีบต่อหนึ่งลิตรกระส่วนนี่แม่น สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ กีบต่อหนึ่งลิตรมากว่าอันนี้แม่นเงินรัฐช่วยเนาะช่วยให้พ่อแม่ประชาชนพนักงานตำรวจ ไปซื้อน้ำมันเนี่ยบ่ได้จ่ายเต็มน้ำมันก็ได้ลดลง สี่พัน กีบเนาะอันนี้เป็นการช่วยหนุน ถือว่าการไล่พวกเฮาเบื้องต้นนี่ ภายในหนึ่งเดือนนี่ รัฐบาลจะนำใส่เงินที่เฮาบ่ได้เก็บนี่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าตื้อ เนาะจากจากเฮาลดอัตราลงอันนี้ก็เป็นการช่วยหนุนประชาชนเลยช่วยหนุนพนักงานตำรวจอันนี้วิธีหนึ่งรัฐบาลแก้ และรับพ่วงดำเนินการแก้ไขปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนอัตราเงินเฟ้อ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนยับลงเท่าไหร่ราคาน้ำมันจะยับลงเท่านั้นเนาะพอเฮาเฮาเอาอัตราอากรนี่ มาเป็นบอนบอน ดัดสมช่วยหนุน ในเวลาที่มัน เน่งตีแห้งเนาะอันนี้ก็ขอเสนอว่าอันนี้ก็แม่นรัฐบาลได้ตกลงก็เป็นการช่วยหนุนให้แก่ชีวิตการเป็นอยู่ของพนักงานตำรวจพ่อแม่ประชาชนไปใน
ก็เลยจะนำพาทุกคนเนาะมาขับรถเบิ่งภาพบรรยากาศในแต่ละปั๊มแต่ละเส้นทางเนาะว่าจะเป็นแนวใดเนาะอันนี้ก็จะแม่นอยู่ที่ถนนกำแพงเมืองเนาะปั๊มน้ำมันพาสนี่เพิ่นก็ได้สนองน้ำมันให้ประชาชนใช้อีกแล้วเนาะก็ถือได้ว่า ตามคำที่เพิ่นได้ว่าเอาเลยเนาะก็จะเห็นได้ว่า ผ่านมาหนึ่งปั๊มแล้วเนาะเห็นละเปิดให้บริการและมีน้ำมันให้ประชาชนนำส่งใช้แล้วแต่ว่าจะนำพาทุกคนเนาะเลาะไปเบิ่งหลายๆเส้นทางหลายๆปั๊มเนาะว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดเพราะว่าหลายๆคนก็ตื่นเต้นเนาะอ่าหลายๆคนก็ให้ความหวังในครั้งนี้หลายเนาะเพราะว่าระยะที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเนาะก็เห็นได้ว่าหลายๆคนนี่ก็ต้องได้ตื่นดึกลุกเช้าได้เนาะอ่าฟ้าวเข้ามา ในตัวเมืองเนาะฟ้าวมาหาจุดปั๊มน้ำมันเนาะที่เพิ่นจำหน่ายน้ำมันโดยเฉพาะก็จะแม่นเส้นทางถนนไกรสรพงษ์วิหารก็คือปั๊มน้ำมันหลักเจ็ดอ่าปั๊มน้ำมันศรีวิไลนั่นเองเนาะก็เป็นจุดปลายทางเนาะอ่าจุดหมายของหลายๆคนที่จะมารอถ่าใส่น้ำมันนั่นเองเดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะขับรถอยู่ที่ถนนกำแพงเมืองนี่เพื่อออกไปใส่ถนนไกรสรพงษ์วิหารเนาะไปเบิ่งภาพบรรยากาศสองถนนเส้นนี้นำกันเนาะว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดและช่วงระยะเวลาตอนสวยแบบนี้ก็มาเบิ่งเนาะว่าร้านอาหารต่างๆอ่ารวมถึงสถานที่กินข้าวสวยเนาะก็เห็นได้ว่าตามสายทางเนาะบ่ว่าจะเป็นหลายๆจุดนอกจากเส้นทางทางกาวนี้แล้วเนาะก็ยังมีอีกหลายๆเส้นทางเนาะที่ปีร้านอาหารนี่ก็จะเห็นว่า รถนี่จะจอดตามสายทางนี่เต็มเลยเนาะเพราะว่าในระยะนี้เองอยู่ที่บ้านเฮาเนาะเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยรวมแล้วก็เห็นได้ว่ามีตัวเลขที่ลดลงและหลายๆคนก็ทำความเข้าใจและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และปาเฮาปัจจุบันนี้เองเนาะบ้านเฮาก็เพิ่นได้มีการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการและได้ มีนักท่องเที่ยวเนาะอ่าหลายๆประเทศเนาะก็ได้เดินทางเข้ามาเที่ยวสปปลาวเฮาก็จะเห็นแล้วว่ามีทางดาราไทยเนาะแล้วก็ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหลายๆบ่อนเนาะที่เพิ่นได้เดินทางเข้ามาบ้านเฮาก็แสดงความยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อเนาะเพื่อเดินทางเข้ามาเที่ยวในสปปลาวในระยะนี้ก็เห็นได้ว่า มีหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวเนาะมีหน้าท่องเที่ยวหลายเพราะว่าในระยะนี้เป็นการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมจังซี่ในการเดินทางก็แม่นสะดวกสบายแล้วเนาะอ่าเดินทางไปทางภาคเหนือเที่ยวทางหลวงพระบางเที่ยวทาง อ่าวังเวียงจังซี่ก็สามารถนำใช้รถไฟลาวจีนไปได้แล้วเนาะก็เริ่มจุดเริ่มต้นก็จะแม่นจากนครหลวงเวียงจันทน์เฮานี้จุดหมายปลายทางก็แต่ละจุดนั่นเองเนาะ จุดนี้จะแม่นเป็นสี่แยกไฟแดงโพนทันเนาะทุกคน สี่แยกไฟแดงโพนทัน ถ้าว่าเฮาเลี้ยวทางก้ำขวาก็จะแม่นออกไปใส่เขตเศรษฐกิจพิเศษ บึงธาตุหลวงเนาะขี่ไปซื้อก็จะแม่นไปไอเต็กแล้วก็ออกไปใส่ ถนน ไกสอนพมวิหารเนาะเลี้ยวทางกำซ้ายก็จะแม่นเข้าไปสู่สะพานทองหรือว่าออกไปใส่ ถนน หนองบึกอาบ่แม่นเนาะถนน ท่าเรือเนาะถนนท่าเรือออกไปใส่ขวามิตรภาพลาวไทยก็ได้คือกันเนาะหรือว่าจะมาที่ถนนกำแพงเมืองนี่ก็ได้คือกันก็นำใช้เส้นทางนี้ได้คือกันมันก็สอดได้คือกันเนาะ อ่า บรรยากาศในระยะนี้อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็รู้สึกว่าท้องฟ้านี่จะแจ่มใสแน่แล้วก็เป็น อ่า อากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่ถนน กำแพงเมืองเนาะบ้านโพนทันเหนือแถวๆนี้ ระยะนี้ระยะนี้จะเป็นระยะของการผลิต เอาเป็นการผลิต ของประชาชนก็ ระยะนี้ก็จะเป็นระยะของการผลิตพืชเนาะก็จะเป็นเฮ็ดข้าวนาปีก็คือหลายๆพื้นที่หลายๆท้องถิ่นหลายๆแขวงเนาะเพิ่นก็ได้มีการ ปลูกข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เห็นทางสื่อต่างๆเนาะเพิ่นก็ได้ลงว่า ยับต่อมาหน่อยหนึ่งเนาะก็จะเห็นปั๊มน้ำมันอีกหนึ่งปั๊มอยู่ที่บ้านฮองแก่เนาะถ้าจื้อบ่ผิดเนาะถ้าแถวนี้ก็ขึ้นกับบ้านฮองแก่หรือว่าโพนทันนี่แหละเนาะเพิ่นก็เปิดให้บริการตามปกติแล้วเนาะก็เห็นหลายๆคนเพิ่นก็ได้รอท่าคิวในการเข้าใส่น้ำมันแล้วเนาะบรรยากาศตอนสวยๆฮ้อนแบบนี้ก็เห็นใจหลายๆคนอยู่เนาะโอ้อังเลยเนาะ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งก็ได้หลายปั๊มเนาะเพิ่นก็ได้กระจายน้ำมันให้ลงทั่วถึงได้ใส่กันหลายๆปั๊มแล้ว ก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวเดียวอีกจักหน่อยเนาะอ่าผ่านระยะมื้อนี้ สองสาม มื้อนี้ไปก็จะทั่วถึงกันทั่วประเทศแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังมีบางปั๊มก็ยังบ่ทันได้เปิดให้บริการเนาะอาจจะน้ำมันยังเข้ามาบ่ฮอดจังซี่ก็ใจเย็นๆหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าการจำหน่ายเนาะการเข้าไปหาตัวแทนนี่แต่ละจุดแต่ละบ่อนนี่มันก็ต้องได้ใส่ในเรื่องของการขนส่งแน่และเรื่องใส่ของเรื่องของเวลาหน่อยหนึ่งเนาะหากประกันเนาะว่าทุกคนก็จะสามารถ เข้าถึงน้ำมันแน่นอนแน่นอนเนาะเพราะว่าในระยะนี้เองบ้านเฮาก็เป็นระยะของการผลิต ขับรถออกมาในระยะหนึ่งแล้วเนาะก็จะมาฮอดสี่แยกไฟแดงขวาสังแสงนี่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะเลี้ยวทางก้ำขวามืออ่าจะออกไปใส่ถนนไกรสอนพงวิหารเนาะไปเบิ่งน้ำมันอ่าแถวนี้ไปเบิ่งปั๊มน้ำมันแถวนี้น้ำกันเนาะว่าจะเป็นแนวใด บรรยากาศตอนสวยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะการสัญจรก็รู้สึกว่าจะ บ่หนาแน่นแต่ว่าสับสนเนาะในเรื่องของการนำใช้รถนี่ ก็รู้สึกว่าบางคนอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวเนาะอยากจะเข้าใส่ก็เข้าเลยหั่นนะโดยบ่ให้สัญญาณเตือนแล้วก็บ่ ปฏิบัติตามจราจรเนาะอันนี้ก็เป็นปั๊มอีกจุดหนึ่งเนาะเพิ่นก็เปิดให้บริการละอันนี้เนาะปั๊มน้ำมันพา คนพะเนาเนาะ นี่ แต่ว่าปั๊มปตทนี่ก็ยังบ่ทันได้เปิดให้บริการเทื่อ ก็ยังปิด อยู่ เนาะบางจุด ไป ไปต่อไปอีกเนาะไปเบิ่งอีก ส่วนหลายเนาะจะเห็นว่ามีเพียงแต่ปั๊มน้ำมันพาส อ่าแล้วก็ปั๊มน้ำมันรัฐวิสาหกิจเชื้อไฟลาวแต่ว่าปั๊มน้ำมันของปตทนี่คิดว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเทื่อเนาะยังบ่ทันได้เปิดเทื่อเพราะว่าเห็นหลายๆปั๊มเนาะที่เป็นเครือของปตทนี่เพิ่นปิดเนาะ นี่อันนี้ก็คือกันเนาะปิดคือกัน จุดนี้ นี่ อากาศก็จะ ร้อนๆหน่อยๆนึง แต่ก็บ่ถึงขั้นร้อนหลายเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของเดือนมิถุนาหาเดือนกรกฎเนาะ เป็นเดือนที่ อากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายเนาะบางเทื่อก็ร้อนบางเทื่อก็ตกและบวกกับ ในระยะนี้ของประชาชนในการดำไร่ดำนานี่ก็ ส่งแรงใจเนาะหาประชาชนที่เพิ่นเฮ็ดการผลิตเพราะว่าเป็นเสาหลัก ของประเทศได้เนาะในการ ส่วนทางด้านหน้าก็จะมีปั๊มน้ำมันอีกสองปั๊มเนาะ ฝั่งทางก้ำซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มของศรีวิไล นั่นก็คือน้ำมันเชื้อไฟลาวนั่นเองเนาะ อ่านี่เพิ่นก็เปิดให้บริการแต่เช้าแล้วเนาะมื้อเช้านี้ข้าพเจ้าเองก็มาใส่เอาอยู่ปั๊มนี้เนาะนี่แต่ว่าปั๊มนี้เพิ่นก็เปิดตลอดเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีน้ำมันเพียงพอ อ่าสำหรับจำหน่ายให้กับผู้ที่ต้องการเนาะแต่ว่าก็ต้องมีการต่อคิวกันอยู่ แต่ว่าก็ยังลดผ่อน การต่อคิวลงหลายเติบแล้วแต่ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าต่อคิวยาวเหยียดเลยหลายกว่านี้เนาะ อ่าเขาผ่านมาจากปั๊มแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ สามปั๊มเนาะก็เห็นว่าเพิ่นเปิดละ เนาะเปิดเปิดเพราะแต่ก่อนนี่ เอาคนก็จะเป็นมือปิดมือเปิดบางมือนี่ก็เปิดตั้งแต่ช่วงตอนเช้า หาประมาณสิบโมงก็จะปิดแล้วเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี่คือเวลานี่เนาะที่ข้าพเจ้าขับรถอยู่นี่ก็แม่นเป็นเวลาสิบสองโมง สิบสองโมงตอนสวยนี่ ก็จะเห็นว่าเพิ่นก็ยังเปิดแล้วก็ขายน้ำมันให้กับ ประชาชนเนาะผู้ที่เพิ่นมีความต้องการน้ำมันนี่ แต่บางบางบางปั๊มเนาะแต่ก่อนนี่ก็จะมีเพียงแต่ว่าน้ำมัน แอดซังจะบ่มีกระส่วนเนาะ แต่ว่าที่สังเกตเห็นนี่เพิ่นจะมีทั้งสองเนาะอ่าประเภทเลยเนาะก็คือมีทั้งกระส่วนแล้วก็มีทั้งแอดซัง ก็ถือได้ว่าเพิ่นมีความพร้อมพร้อมเนาะในการสนองน้ำมันให้กับประชาชนนี่เพื่อมีความต้องการเนาะ นี่ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมัน พาสเนาะ อ่านี่อยู่บ้านผาขาวก็เปิดให้บริการมีน้ำมันให้ผู้คนเนาะที่เพิ่นต้องการ จุดหนึ่ง ถือว่าผ่านมาหกแล้วเนาะห้าหกปั๊มแล้วก็เห็นได้ว่าเพิ่นเปิดมีปั๊มมีน้ำมันเปิดละ ก็ไปต่ออีกเนาะก็ไปเบิ่งอีกจุดอื่นๆไปเบิ่งอีกอ่าหลายๆสาขาหลายๆ ปั๊มน้ำมันลองเบิ่งเนาะนอกจากจะมีปั๊มน้ำมันพาส อ่าน้ำมันเชื้อไฟลาวปตท.แล้วก็ยังมีอีกหลายๆ ปั๊มเนาะที่เป็นทางอยู่ในเครือแล้วก็บ่อยู่ในเครือเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกตืม เนาะอ่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการนำเสนอเนาะให้ทุกคนก็ลองมาขับรถมาเบิ่งแล้วก็จะมาสำรวจเนาะอีกอย่างหนึงก็คือที่ว่าเนาะก็มาเบิ่งว่า มีปั๊มน้ำมันจุดใดเนาะเปิดให้บริการให้กับประชาชนหากว่าท่านใดเนาะได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางให้ท่านเนาะอาจจะมาถึกโมงเวลาและก็มาถึกเส้นทางเนาะบางเทื่อเอออาจจะหลีกเลี่ยงในการสัญจรก็มีเพื่อจะเฮาเร่งด่วนจังซี่เฮาว่าเออจุดนี้มีการใส่น้ำมันหลายเนาะมีการรถติดจังซี่เฮาก็หลีกเลี่ยงไปจุดอื่นก็ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะหรือว่าอาจจะรับชมอยู่ที่ต่างแขวงเนาะแขวงของท่านดิเป็นแนวใดมาฮอดวันที่ยี่สิบแล้วเนาะการ สนองน้ำมันภายในแขวงของท่านเป็นแนวใดเนาะมีเพียงพอแล้วหรือยังหรือว่าเป็นแนวใดก็สามารถพิมพ์ส่งข่าวมาได้เด้อในกล่องคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ ลองพิมพ์มาเบิ่งเนาะว่าตรงทางภาคเหนือดิเออทางแขวงเวียงจันทน์เมืองเฟืองพงศาลีบ่ออ่าทางบ่อแก้วหลวงพระบางนี่เนาะว่าเป็นแนวใดกับการน้ำมันเนาะในแต่ละแขวงของท่านหรือว่าทางภาคใต้ของเฮานี่เป็นจังใดก็ส่งเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อโดยเฉพาะก็จะแม่นสาว กสิกรรมเนาะผู้ที่เพิ่นผลิต เข้านาปีนี้เพราะว่าในระยะนี้เฮาก็ต้องได้เร่งรีบเนาะเร่งฟ้าวน้ำกันน้อยๆนึงบางเทื่อก็ฝนบ่มีฝนมีฝนบ่มีจังซี่เนาะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะให้ผ่านวิกฤตนี้ไปน้ำกันภายในชาติเนาะเฮาช่วยกันอ่าคนละไม้คนละมือ อ่าผู้ใดที่มาใส่น้ำมันก็ให้ปฏิบัติน้อยๆนึงเนาะก็บ่แซงคิวเนาะก็เรียนคิวทุกคนได้ใส่แน่นอนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีสนองน้ำมันอันนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงโดกๆเนาะจะเลี้ยวทางกำซ้ายมือจะออกไปสายตาดวิไสเนาะเข้าไปเบิ่งถนนเส้นนั้นน้ำกันตืมเพราะว่าแถวๆนั้นก็มีปั๊มน้ำมันหลายปั๊มอยู่ไปเบิ่งเนาะว่าแต่ละปั๊มเพิ่นสนองน้ำมันได้ส่ำใดแต่ว่าอันนี้จะแม่นเลาะอยู่ในเขตตัวเมืองเนาะยังไม่ได้ไปเทศบาลเนาะเทศบาลนี่ก็จะออกไปแถวเมืองไซธานีพูดเนาะแถวเมืองปากงืมแถวเมืองนาไซทองไปแถวๆนั้นอีกตืมก็จะบ่ได้ไปฮอดพูดเนาะ ถนนเส้นนี้เนาะก็เป็นถนนหกเลนเนาะไปอาสามมาสามเป็นถนนที่เชื่อมจอดใส่ ทางด่วน ลาวจีนเนาะก็คือ นครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงนั่นเองจุด เริ่มต้นก็จะแม่นสี่แยกไฟแดงสีเกิดเนาะเมืองสี โคตบองแล้วหรือว่าเมืองนาไซทองนั่นนี่เนาะบรรยากาศ ตามเส้นทางเส้นนี้ ตอนสวยๆเขาก็จะเห็นรถค่อนข้างว่าจะหลายเนาะจอดอยู่ตามสายทางเพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็ออกมา รับประทานอาหาร อ่าเที่ยงนะหรือว่าข้าวสวยนั่นแหละก็จะเห็นเนาะ ต่อมานี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันอีกจุดหนึ่งเนาะอยู่ที่ถนนดังกล่าวนี้ นี่เพิ่นก็เปิดให้บริการแล้วเนาะนี่เห็นแต่ละคนเนาะเพิ่นก็รอท่าใส่น้ำมัน นี่เพิ่นก็สนองน้ำมัน ให้กับผู้สมใช้ที่ต้องการ ไปต่อ ไปเบิ่งปั๊มใหม่เลยเนาะออกจากจุดนี้เราก็จะเข้าไปตามีไซออกใส่ห้วยหงเข้ากลับสู่ตัวเมืองอีกคือเก่า อันนี้จะแม่นเป็นโรงเรียนพรสวรรค์เนาะ สนเผาเกียรติมหาวิทยาลัยเป็น โรงเรียนพรสวรรค์ถ้าต่อไปก็จะเป็นขอบเขตหัวของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเขตดงโดก ตอนนี้ก็จะแม่นอยู่เขตบ้านห้วยหงเนาะก็จะข้าเฮาขี่ซื้อไปพุ่นก็ออกด่วนแดงนั่นแหละเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งจุดบริเวณแถวนี้ตืมกับปั๊มน้ำมันที่ให้บริการเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปั๊มปั๊มน้ำมันปตทอ่าเพิ่นว่าน้ำมันหมดแล้วเนาะถือว่าเพิ่นบ่มีน้ำมันเนาะและจุดนี้เองปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มขนาดย่อยปั๊มน้อยเนาะปั๊มน้อยกับยังบ่ทันได้เปิดให้บริการเทื่อนี่หาขี่ไปซื้อก็จะแม่นโฮงกายสินเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นขาออกไปใส่อีกหนึ่งเส้นทางเนาะเลี้ยวขวาก็จะแม่นไปใส่ห้องหมอแม่และเด็กนั่นเองจุดด้านหน้านี่มีปั๊มน้ำมันอีกหนึ่งปั๊มเนาะเป็นปั๊มน้ำมันพาสเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอ๋อรถติดนี่บ่งบอกให้รู้เลยเนาะว่าติดนี่มันติดอีหยังเนาะโอ้งานปลงศพเนาะ <laughs> เขาวัดเนาะค่อยคิดว่ารถติดย้อนหยังงานปลงศพเนาะอ่าถนนเส้นทางเส้นนี้ก็ค่อนข้างว่าจะแคบแน่เนาะทางแคบเป็นเส้นทางสองเลนไปหนึ่งเลนมาหนึ่งเลนแต่ว่าการสัญจรก็ค่อนข้างว่าจะหลายบ่ว่าจะเป็นในช่วงตอนเช้าหรือว่าตอนแลงจังซี่ก็ค่อนข้างว่าจะคนนำใช้เส้นทางนี้หลายหน่อยนึงเนาะการค้าขายแถวนี้ก็รู้สึกว่าสังเกตเบิ่งเนาะทุกคนตามสายทางนี่ก็จะมีห้างขายเครื่องทรงขายเครื่องย่อยขายเครื่องกีฬาห้างเต้นรถขายอุปกรณ์ต่างๆหลายๆอย่างเนาะแถวๆนี้เต็มสายทางไปเลยก็คือจะเป็นทางที่อ่าสี่แยกไฟแดงตามวิไสนั่นแหละเนาะอันนี้นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันพาร์ทนี่ปั๊มสีเหลืองนี่เนาะเป็นปั๊มน้ำมันพาร์ทนี่ก็เปิดให้บริการนะทุกคนอ่าผู้ใดไกลไปไกลมาอยากได้น้ำมันเนาะอ่ากายมาเส้นทางเส้นนี้ก็มาใส่ได้เด้ออยู่ที่ปั๊มน้ำมันพาร์ทห้วยหงนี้ไปต่อไปเนาะขับรถต่อไปอีกเรื่อยๆไปเบิ่งอีกเฮาผ่านมานี่ก็เก้าปั๊มสิบปั๊มแล้วเนาะก็เห็นได้ว่าเปิดให้บริการเกือบทุกปั๊มผู้ใดเนาะก็จะเห็นว่าจะมีปั๊มน้ำมันของพาสเนาะพาสวิสาหกิจเชื้อไฟลาวเนาะก็คืออยู่ปั๊มน้ำมันศรีวิไลนั่นเนาะหลักหรือว่าหลักเจ็ดนั่นก็เปิดให้บริการตลอดเวลาเลยเนาะนับตั้งแต่ตอนช่วงตอนเช้าไปจนฮอดตอนแลงพุ่นแหละเนาะก็ค่อยๆทยอยเนาะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นแหละสิให้แบบว่ามันวืบบาดเดียวให้มันมีเปิดวืบบาดเดียวคือแต่ก่อนอย่างซี่เนาะก็คือเราต้องเข้าใจว่าในการขนส่งในระยะทางเนาะบวกกับในช่วงนี้หน้าฝนแด่มันอาจจะค่อนข้างว่าจะช้าและอาจจะทั่วถึงช้าแด่แต่ว่ามันก็ฮอดแน่นอนนั่นแหละทุกคนก็ได้ได้ได้นำใช้กันแน่นอนเนาะ อ่า ตัวนี้ แล้วประชาชนก็รอหาใส่น้ำมันเนาะ รอหาสายยาวเหยียดคือกัน น้ำมันก็ยังบ่ทันได้มาลงปั๊มบ่หรือว่าอะไรเนาะ เขตนี้เป็นบ้านดอนแดงเนาะ ขอบเขตบริเวณแถวนี้รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปอยู่เนาะ มีห้างค้าที่เพิ่มขึ้นมีตึกอาคารที่เพิ่มขึ้น ต่างจากแต่เก่าหลาย นี่อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงของกายสินถ้าไปซื้อก็จะแม่นไฟขุนบุรมเนาะแต่อันนี้ข้าพเจ้าเนาะจะพาทุกคนขับรถไปซื้อเนาะ อันนี้เนาะห้องกายสิน ฟังคำนี้ ซ้ายมือนี่ ถนนเส้นนี้แถวๆนี้ก็จะมีแต่ ห้างค้าเนาะห้างค้าหรือว่าขายเครื่องทรงขายเครื่องย่อยก็จะมีห้างค้าของคนลาวแน่ชาวต่างประเทศแน่แถวๆนี้ นี่ นี่ทุกคนก็คือดังภาพที่ทุกคนเห็นนี่เนาะ มีทั้งคน จีนแล้วก็คนเวียดเนาะแถวนี้ อ๋อปั๊มนี้เพิ่นก็เปิดคือกันเนาะเปิดคือกัน แต่ว่าเพิ่นเขียนบอกว่ามีแต่น้ำมันแอดซังพิเศษ แต่ว่ามันจะมีน้ำมันอยู่สาม สามอย่างเนาะที่ที่ขายอยู่บ้านเฮาเนาะมันมีแอดซังพิเศษ กาส่วนแล้วก็แอดซังธรรมดา เดี๋ยวสิแอดซังพิเศษนี่ก็ราคาก็อาจจะ สูง อ่าก็กว่าแอดซังพิเศษหน่อยหนึ่งอ่าแอดซังธรรมดาหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะเลี้ยวทางก้ำ ขวามือเนาะ ไปเบิ่งปั๊มน้ำมันจุดทางด้านหน้านี่ว่าจะเป็นอะไรเพิ่น สนองน้ำมันหรือว่าเปิดให้บริการให้ประชาชนหรือบ่เนาะเพราะว่าขาจื้อบ่ผิดนี่ทางด้านหน้านี่มีน้ำมันอีกหนึ่งปั๊มเนาะอ๋ออันในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการนำพาทุกคนเนาะขับรถตามสายทางต่างๆตามจุดต่างๆเนาะที่ อ่าเพิ่นให้บริการเกี่ยวกับน้ำมันไปมาเบิ่งเนาะอ่ามาเบิ่งว่า เพิ่นได้สนองน้ำมันหั่นเพียงพอแล้วก็มาเบิ่งว่าเพิ่นได้เปิด ให้บริการนั่นแท้เนาะก็คือตามที่เขาได้เห็นเนาะก็คือเห็นข่าวแล้วก็เห็นแจ้งการเพิ่นว่ามื้อวันที่ยี่สิบเนาะก็คือมื้อนี้เนาะก็คือเพิ่นจะสนองน้ำมันอ่าทั่วประเทศเนาะให้มีน้ำมันใส่แล้วก็มีน้ำมัน ทั่วทุกปั๊มเนาะก็เลยจะมาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็มาเลาะเบิ่งแล้วก็เป็นแนวทางเนาะให้สำหรับทุกท่านหรือว่าท่านใดเนาะที่สนใจอยากจะรู้ว่าเออมีมีมีขายอยู่ปั๊มใดแน่แล้วก็ปั๊มใดเนี่ยปิดปั๊มใดเปิดเนาะก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะก็จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งแบบนี้ก็เห็นได้ว่าหลายๆปั๊มเพิ่นก็เปิดให้บริการอย่าง โดยเฉพาะก็แม้จะเป็นปั๊มน้ำมันในเครือของเพิ่นเนาะก็จะเห็นว่ามี โดยเฉพาะที่เฮากายมานี่หลายๆปั๊มก็จะแม่นของน้ำมัน ของปั๊มพาสเนาะ เออ แถวนี้จะแม่นเป็นบ้านขัวหลวงเด้อทุกคน บ้านขัวหลวงถ้าเฮาขี่ออกไปซื้อก็จะแม่นไปใส่ฝุ่น สนามบินสากลวัดไตเนาะ ถือได้ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้เนาะก็สังเกตเห็นได้ว่าหลายๆปั๊มเนาะหลายๆเส้นทางที่มีจุดให้บริการเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันนี่แม่นเพิ่นได้มีการสนองนำน้ำมันมาเข้าจำหน่ายให้กับประชาชนเนาะผู้ที่เพิ่นสมใช้นี่ก็ถือได้ว่าก็มีบางปั๊มแด่ก็ยังบ่ทันได้เปิดให้บริการเนาะส่วนหลายแล้วก็จะเห็นว่ามีเป็นปั๊มอยู่ในเครือค่ะเนาะก็คือเห็นปั๊มน้ำมันของพาสแล้วก็ปั๊มน้ำมันของเซไฟลาวแล้วก็บวกอีกก็มีปั๊มน้ำมัน พี วี ออยเนาะก็เห็นว่าเพิ่นก็เปิดให้บริการแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายๆปั๊มเทื่อเนาะที่ก็ยังบ่ทันได้เปิดให้บริการเทื่อคิดว่าต่อหน้าไปนี่เนาะก็จะทั่วถึงแล้วก็มีให้ทุกปั๊มเลยเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการนำเสนอแล้วก็เป็นการแนะนำเนาะว่ามีปั๊มใดๆเนาะที่เพิ่นเปิดให้บริการขายน้ำมันนี่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ที่ถนนกำแพงเมืองก็มีปั๊มน้ำมันพาสนี่เนาะทั้งสองฝั่งทางเลยเนาะเพิ่นก็เปิดให้บริการอ่าเต็มที่เลยแล้วก็มีถนนไกรสอนพรหมวิหารก็เปิดให้บริการเนาะแล้วก็อยู่ที่อ่าเส้นทาง ดอนแดงเนาะอันนี้ก็เปิดให้บริการนี่แล้วก็เห็นว่าหลายๆจุดคือกันเนาะ หากว่าคลิปวิดีโอนี้มีการนำเสนอมีข้อมูลตัวใดผิดพลาดประการใดเนาะอ่าก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะหากว่ามีข้อมูลที่ผิดพลาดทุกท่านเนาะสามารถติชมคอมเมนต์อ่าตักเตือนหรือว่าแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเข้ามาเติมเนาะในกล้องคลิปวิดีโอนี้หรือ หรือจะติดต่อมาได้เนาะทางเบอร์โทรทางกล้องคลิปวิดีโอนั่นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจเนาะนำบรรดาท่านเนาะที่เข้ามารับชมและติดตามขอขอบใจในทุกกำลังใจขอขอบใจ ทุกๆท่านเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปหวังว่าจะนำพาทุกคนไป เบิ่งภาพบรรยากาศและไปอัปเดตเรื่องราวได้ตื่มอยู่ที่บ้านเฮานี้ฝากทุกคนที่ตามตื่มเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้